นี่ผมก็จะมาเล่นเอ้ยไอสัตว์สวัสดีครับวันนี้ผมมาเล่น Minecraft นะครับเอ้ยก้าวมึงมาตัดไม้ดิ
ได้ครับ
นี่ผมก็จะมาเล่น Minecraft นะครับ วันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอดใน Minecraft นะครับ
แบบไม่โกงนะครับ
ที่ก็ไม่โกงกูขอเอาแป๊บนึงขอเปลี่ยนแมปเป็นแมปไอ้นี่นะกูไม่โกงนะ นะเว้ย
อ่ะกูต้องหลุดดิ พอดี เข้าอันเดิมมันถูกแล้วไม่ต้องลอง เข้าอันเดิมมาดีแล้วเข้าอันเดิม
ได้
มาเดี๋ยวกูทำให้ ลบอันนี้ออกเข้านี้แทน
นี่ไงไว้อยู่นี่ไง
นะครับแค่นั้นจะทำให้วุ่นวายไหมมึงก็ไม่ต้องแค่ไปกดตัวเอ็ม เอาทุบไม้ดิ ไบโอมนี้เนี่ย
พวกนี้มันชอบเล่น Minecraft กันนะครับ ตัวผมเองผมยังไม่เคยเล่นเลยครับ
รอแมปโหลดก่อน
เปิดดีคิง มึงกลับบ้านมึงไปคิงเนี่ยมึงมาแล้วก็เล่นเฮียไม่รู้
เอาไม้ทั้งหมดกี่อัน64เหรอ
เอามาเยอะๆหน่อยไว้สร้างบ้าน
อ่ะ จะหมดแล้ว
ไม่ต้องเปิดเสียงอ่ะ จำกัดไม่ที่สุดเอาชูการ์เคนไปด้วย ขาขวานนี่มีไม้แล้ว ไปครับที่ขุดไปขุดหินก่อนนะ
แป๊บนึงอะ
มึงจะออกทำไม
แป๊บเดียว
น่ารำคาญนะเฮียแม่งจะเข้าจะออกก็เข้าก็ออกกูก็เลิกเล่นหาย
สวัสดีครับผมก็จะมาเล่น Minecraft กันครับ กับเพื่อนนะครับ เพื่อนเขาแล้วจะตัดไม้อยู่แถวไหนไม่รู้นะครับ ก็แยกย้ายกันตัดไม้
ไม้ฟรีเฮีย ใส่เลย ตอนนี้ก็เลยเวลาตัดไม้เดียว แต่คลิปผมจะไม่เกิน5 นาทีนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า
ใครเหรอ อ๋อเพื่อนผมนะครับ
YouTube เขาห้ามโพสต์เกิน นี่นะครับ ห้ามโพสต์เกิน5 นาทีนะครับไม่งั้นคลิปมันก็จะยาวนะครับ
ตัดต้นอื่นดีกว่านะฮะ
แอปเปิลไอ้สัตว์ ตัดให้ได้เยอะที่สุดเลยก็
ได้ครับ
มึงได้กี่อันแล้ว
โอเค
22 23เองแค่นั้น
25
ผม23
26แล้ว
แม่งเอ้ยเจอถ้ำ
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไป ตอนนี้เป็นที่ซ่อนภัยก่อนก็ได้เนี่ย
นี่ครับกำลังตัดไม้นะครับ
เอาก้าวมึงไปไหนเนี่ย
ไม่รู้
กูหามึงไม่เจอแล้ว
ดูน่ะชื่อ
อ๋อเจอแล้ว
ตัดไม้ขาวไหม
ตัดเอาไปแต่ไม้น้ำตาลงอนแต่ไม้ขาวงอน เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยว มันน้ำตาลงอน สร้างบ้านในป่าเนี่ยดีที่สุดแล้วเพราะเดี๋ยว เราก็ต้องออกมาหาไม้อีกเนาะ มึงเปิดแมปซอมบี้ยังอ่ะ
เออกำลังจะพูดอยู่พอดีเลย
มึงเป็นหัวหน้าเซิร์ฟมึงต้องเปิด เพราะกูเข้าเซิร์ฟมึง
แต่ว่ามันขอตัดไม้ เราจะไม่เล่นแบบโกงกันนะครับ เปิดแล้ว
แกะ
อันนี้เอาไว้ทำอะไรได้เนี่ย
กูเห็นแล้วไอ้ก้าวตามกูมานี่ไปหาที่สร้างบ้าน
ฮะ อันนี้มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
นี่ตามมา
ตีทำไม
สร้างในป่าตรงเนี้ยหน้าน้ำเนี่ยนะ เอาเคลียร์ออกหมดเพราะเดี๋ยวไงกับเดี๋ยวมีต้นไม้เงี้ยดีแล้ว
ได้
เพราะว่าเดี๋ยวว่า ในอนาคตอ่ะเดี๋ยวไงเราก็นี่อยู่ดี
ต้องมาสร้างบ้านในป่า
ไม่ใช่เดี๋ยวต้นไม้มันก็ถูกตัด จริงนะครับแล้ววันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงนี้นะสวัสดีสวัสดีครับ